นี่นะฮะ เอฟ ซี
บ่แม่นมันสะเก็ดไฟเข้าตาเจ้าของอันนั้นน่ะ เก็ดไฟหุ่นถูกต้องต้องแล้ว ถือไว้นะถือไว้นะ ถือไว้นะ ถือไว้นะจะถอยหลังถือไว้นะถือมาเลย เย็ดมาเนี่ย
โอเคครับประมาณนี้นะครับผม
โอ้พอดีเป๊ะ
โอ้พี่ภูเป๊ะเลยพี่ภู
เป๊ะเหรอ
รอดตัวไป
รอดรอด
รอดตัวไปนะ โอ้ย
เพี่พันไปไหนพี่พัน
สวยงามพระรามเจ็ด สวยงามพระรามเจ็ด พระรามแปดก็ได้
อันนี้เท่าไหร่ปะ สี่เมตรบ่
พระรามเก้าไม่ได้เพราะพระรามเก้าพาสร้าง
อันนี้สี่เมตร สี่เมตร เจ็ดเส้น
ผมเป็นเบิดมือ งานใหม่เลย
เอาเล็กข้างล่างเอาเล็กไว้เล็กไว้ข้างล่าง เอาเล็กเอาไว้คือเนี่ยสอดสอดแล้วพี่ เดี๋ยวจะตั้งเสา จะว่าเอามารับน้ำหนักข้างล่างเราตั้งเสา
เจ๊เนาะ
เดินไปนู้นเหรอ
มาข้างนี้นะ
เอาไปไหน ไปโหลดกันนะไปโหลด
ได้
ไปโหลดดีๆแหละ
ไปโหลดไปโหลด
ไปโหลดไปโหลด
หรือวานอนนี่ไงบ้านบัวก็มี
ถอดไม่ได้นะ ยังเชื่อมอยู่
ไปโหลดนะ
ไปโหลดแล้วอ่ะ
ไปโหลดนะ อยู่นี่มีคลื่นเยอะ ไปโหลดไวไฟแล้วไง
เป็นบรรยากาศยามเย็นนะครับ ที่ ลาน
อันนี้กี่เมตรพี่
สองเมตรเจ็ดเส้น
สองเมตรเจ็ดเซน
ไอ้ประเทศเมื่อคืนเมื่อคืนไม่ได้ไปกินชาบูเพิ่นบอก
ไม่ไปครับ
ไลฟ์สดบอก แต่ส่วนนี้ก็ไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปไลฟ์สดเหมือนกัน
โอ้
เขาฉลาดเขาฉลาด
เขาจะลดหุ่นเขาจะลดหุ่น
ไอ้รถหุ่นนะ
นี่ไง
นี่รถหุ่นจริงบ่ มีพุงไหมเริ่มเริ่มมีพุงแล้วดีนะ
โอ้
แม่อยู่กับลุงนะครับ
นะ
แล้วก็ลุงพลก็ท็อปอย่างเดียวครับไม่พูดไม่จานะครับตอนคืนก็นอนร้องไห้ครับพี่เทพใช่ไหม
ยกขึ้นบังดู
โอ้จังซี่บ่
เอาถ้าพิเศษติ๊กเอาติ๊กเอาเลยนะตัดเลยนะ
เลยป่ะ อันนี้อันนี้
ที่ไหน
อันนี้ก็ต้องตัด
ตัดนิดนึง
เออ เอามันไม่ได้หกเมตรบ่
อันนี้เส้นนี่หกเมตรบ่ครับ
ไม่ใช่เล็กหกเมตรบ่
สวัสดีเอฟซีแฟนคลับ
ถึงเท่าไหร่หกเมตร
โอ้ข้างหกเมตร
ที่น่ารักทุกท่านนะครับ ล่าสุดนะก็มาดูงานกันต่อ
ข้างล่างบ่หก โอ้
ข้างล่างหกว่าจะกระบัดบ่
โอ้หกเหรอคุณ เอามา
ตอนนี้ก็กำลังจะถักนะครับเอฟ
มันว่าตรงเลยข้างในกับข้างนอก
ซี กำลังถักเหล็ก
จะทำอะไรดามบอก
ดำก้อนลุงดำนับน้ำหนักก้อนละตั้งเสา
จะทำการตั้งเสาดาม
เดี๋ยวตัดกัน
ต้องยกบอก
แล้วก็ตั้งเสา
ยังบ่ตัดเลยลุง
คิด
ตัดตัดให้เพิ่มกับว่าจีลงน้ำหนัก
แล้วสีดามอยู่
บ่อัน
เออเราก็เอาออก
มันเลยมาพี่ไหม
ออกข้างนิดนึงได้
มันเลยมาพี่ให้เลยอยู่บ่
ต้องตัดแล้วมันมันข้างใต้มันหกเมตรสั่งมันหกเมตรอ่ะ มันยาวกว่าข้างมันยาวกว่ามันสั่งขึ้นเลยนี่ ข้างล่างมันแคบกว่า
มันเลยมาประมาณ ห้าสิบเซนหมดเลยนี่
หรือจะตัดที่หลังตัดที่หลังก็ได้
เชื่อมก่อนปะ
เชื่อมก่อนก็เชื่อมเชื่อมก่อนพรที่หลังบ่
เชื่อมก่อนแล้วค่อยตัดออกปะครับ
เนาะ
บ่อันนั้นมันเลยได้หกเมตรเลย
เออ เลยแล้ว
มาออกมา ออกมา
ไม่แล้วจะตัดออกทำไมแล้วจะดามอะไรแบบไหน
ฮะ
ตามล่าง
คืออันนี้ผมให้ดามรับน้ำหนักแล้วเขาสิตั้งเสาบัดนี้บัดนี้เจ้าสิตั้งเสาเว้นสองช่องมาตั้งเสาให้มันค้ำไว้นะ
เสา
เว้นเสาค้ำไว้นะเพราะว่าอันนี้มันมันสิแอนได้ลุงเห็นบ่นี่
ตั้งเสารับดินเลยไม่ได้บ่ ไม่ไม่ก็เอานี่เลยอีกนี่เลยไม่ได้เหรอ
เออ
บ่เอาเว้นเว้นวรรคสองเมตรไง
เออ
ก็ทักก่อนมาได้บ่ ถักถักคานกลางตัวนี้ก่อน
เอาล่ะเพิ่นว่าเพิ่นว่ามันสิแอนเนาะคุณเพิ่นนั่นว่ามันสิ
ถักแล้วใส่เสา ไม่
ไม่
แอน
ถักตัวนี้แล้วใส่เสาแล้วจับระดับไงระดับน้ำแล้วก็วัดไง
อันนั้นมันสิได้ใช้ทุกเสาบัดนี้
เออ
เออแต่อันนี้คือว่าผมอันเว้น
ใช้
อืม
เสาเสาเว้นเสา
เสาเดียว
ใช่
อ๋อ
เออเข้าใจบ่ตัวนี้มัน
อันนี้
เออ
สิมารับน้ำหนักไว้นะ
ใหญ่
เออ
แบบพิชิตจะง่ายกว่าใช่ไหม
ก็คือแบบผมผมเอามาสิเนาะเนี่ยมันมันสิแต้มลงแต้มแต้มไว้แล้ว
แต้ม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 
มันสิรับน้ำหนักแล้วเขาเอาเสามาตั้งเว้นเสาก็ได้จริงๆนะ
งั้นก็ไม่ต้องตัดเหล็กจะตัดเหล็กก็ได้
ก็กลายมาดีครึ่งครึ่งหนึ่ง
ไม่กันเลยออกมาเนาะลุง
ก็รับน้ำ เออจะรับเป็นน้ำหนักไว้เฉย
ตัวที่เลยออกมา
เจ้าจะใส่เสาไว้เฉย แล้วจะตัดเหล็กทำไม
เอาเอาไว้เลยไหม
ฮะ
เอาไว้เลยไหม
เอาเลยไม่ต้องดีออก
เอาไว้เลยบ่ต้องลื้อเด้ รับน้ำหนักไว้นะบ่ให้มันแอนลง
เอาแบบลุงดีกว่าเนี่ยทักไม่มีอะไรก็ เสาลงเลย
ช้างั้นนะอ่ะ
ช้ามันต้องได้ตัดทุกอัน
อ่ะก็แล้วแต่แล้ว
บ่ทักอะทักอะทักอยู่
แล้วนะจะไม่ตัดบ่
ทักอะทักอยู่
แต่แต่อันนี้มันจะเร็วกว่า
ถ้าใครดู
ทักอะทักอยู่เออแต่ว่าบัดนี้
เออ
แต่ว่าถ้าเจ้าบ่อันบ่มีโตมารับน้ำหนักข้างล่างนะลุงถ้าเจ้าทักมันทักอยู่ข้างเทิงเวลานั้นมันน้ำหนักก็สิแอนลงไป
มีหลายสั่งไม่หลายคนโกด
ประเด็นมันคือฮะ คือสองเมตรสองเมตร ผมเลยว่าสิทักไว้นะ
โซลีกันเลย
ถักใส่เสา
อาก็ตามอาสักคนนึงอ่ะ
เอาทักทักอยู่แต่ว่ามันก็ต้องลองหนักก่อน
ไม่เรามา
มันมันต้องรองรับน้ำหนักก่อนตั้งเสา
ตัด ตัดช่องไฟด้วยตัดช่องไฟมาใส่ได้สองเมตรเอา
ส่องส่องไฟ
ก็ประมาณนี้ครับนะ
ปิดสองเมตรมา
นี่แหละสองเมตรนี่แหละ
นี่ป่ะไอ้ตัวนี้ก็สองเมตร
นี่แหละ ครับ
แล้วก็ตัดเหล็กถัก
ฮะ ตาเล็กทัก บออันนี้ตาเล็กทักมันต้องทักอ่าหกสิบได้ลุงหกสิบหกสิบมันสี่สองเมตรสี่สิบพอดี ซ้ำแผ่นอ่าเล็กทักนี่ผมจะทักให้ซ้ำแผ่น
ถ้าเจ้าถักสองเมตรสี่สิบเจ้าต้องถักไอ้ ร้อยแปด หกสิบร้อยยี่ร้อยแปดร้อยแปดแล้วก็มาสองร้อยยี่ปล่อยมันก็แล้วก็ร้อยแปดร้อยแปดไป
สองเมตรเออ เออ
มันก็จะขึ้นมาเองตัวนี้น่ะ ถ้าหน้าเหล็กมันเท่ากัน ถักแล้วหน้าเหล็กมันเท่ากันอยู่แล้ว มามาวัดมามาเทียบระเบิดมาเทียบระเบิด
เอา บ่แสดงว่าบ่บ่ห้องข้างล่างนะ
บ่ต้องห้อง
อ่าโอเคเพิ่นบ่ห้องเองนะ อันนี้คือว่าผมเสียให้ห้องเพื่อรับน้ำหนัก
บ่ต้องห้องบ่ต้องห้อง
อ่าบ่ต้องห้องเขาก็ตั้งทักหกสิบไปเลยสันบ่ต้องห้อง
อืม หักหกสิบเลย
ประกาศไหม
สีดำครับ
กระดำมา
สีดำมันจะออกไอ้
เอาวัดเยอะๆเลย
สีน้ำเงินมาจากเมื่อ
วัดเดี๋ยวมันดึงขึ้นมาเองตัวเนี้ย เอาระดับน้ำจับแล้วก็รู้แล้วว่าจะตั้งได้เท่าไหร่จะนี้เท่าไหร่
เจ้าเห็น เงื่อนพี่พิรวันว่าที่เฮาอันเอาเหล็กสอดไว้ข้างล่างนะจำได้บ่ คือจังเฮียนพี่พิรวันที่เฮาสานน่ะ เฮามีเหล็กตัวหนึงสอดไว้ข้างล่าง เออเหล็กสองเส้นมันได้เฮาสอดไว้ข้างล่างสองเมตรเฮาสอดไว้ข้างล่างแล้วเฮาทักต่างหาก มันค่อยบ่แอนลง ที่ผมเฮ็ดนั่นน่ะเพราะว่ามันค่อยบ่แอนลงประเด็นมัน
มีทุกเส้นเลย ทุกช่องเลย
ฮะ
ทุกช่องเลยทุกช่องไฟเลย
แบบนี้เหรอพี่
นะ
หกสิบหกสิบ ใส่ประเด็น
ฮะ
รับน้ำได้เบิดเลยไม่ได้แอมนะ
แม่นระดับน้ำได้แต่ว่าแผ่นเจ้าอะแผ่นหนาได้หัวหนา
ไป
แผ่นหนาได้ลุง
เอาถักซะก่อน
เออก็จังว่าล่ะ
ที่พูดว่าเนี่ยคือถัก ถักปุ๊บถักยึดไปยึดมาน้ำหนักมันไม่ลงไปอยู่แล้วเพราะเราถักไง
เอาโอเคโอเคลองเบิ่งลองเบิ่งใส่ที่หลังก็ได้
ทีนี้เราค่อยใส่เสา เออ
ถ้าเปลี่ยนถ้าเปลี่ยนใจจากใส่ใส่ที่หลังก็ได้
มันเลื่อน
ฮะ
เราต้องถักต้องอะไรก่อน
ได้ไหมตรงไหมมันเลื่อนนิดนึง
ได้อยู่ นะ
เอาเล็กก็ได้ถักเล็กสองบ่
นี่แล้วเด็กสอง
เล็กสองเอาตัดสั่นแบนเอานอนขางแท่งสองบ่
เหล็กเหล็กสั่นนอนสองแต่ว่าอันอันตัวสองเมตรสี่สิบเนี่ยผมเสียวเหล็กสามนอน เหล็กสามตั้งมันก็จะแข็ง
เออเล็กสามตั้งแล้วจะแข็ง
สองเมตรสี่สิบอ่ะ
อืม
ร้อยต่อระวังแผ่น
ถ้าเกิดเจ้าจะถักตัวล่างเนี่ยเพื่อรับน้ำหนักเนี่ยเจ้าต้องใส่เหล็กสาม รับตัวนี้นะ
ครับพี่
แล้วแข้งไซส์ก็เจ้าบ้านเนี่ยแต่จะเอาเลือดสองนอนมันเมื่อไหร่แล้ว
ข้างไหนเป็นเลข
ถ้าเจ้าจะเอารับน้ำหนักก็ต้องเอาเหล็กนี้ใส่เหล็กสามเนี่ย รับคานตัวล่างเนี่ยช่องละสองเมตรหรือสองเส้น ดึงเหล็กสองออกมา
บอกอันมันมีเสาไงมันมีเสาผมก็เลยว่าเอาใช้เสาเหล็กสามมามาตั้งเนี่ยคือยังเป็นแนว สมมติว่าเอาถ้าลูกสิตั้งก็ได้ สมมติว่าอันนี้เนาะ อันนี้ผมผมตีไว้เนาะเนี่ยผมกะว่าจะเที่ยงไปจังซี่
ใช้เหล็กสามเลยรับคานตัวนี้เนี่ยตัวนี้ไม่ควรเป็นเหล็กสองเพราะว่า ควรเป็นเหล็กกล่องสามเลยรับข้างล่างคานล่าง สองตัว
แล้วแต่ เออนั่นนะจังหวะนี่ละตัวนี้สองตัวแล้วก็จะตั้งเสาไว้จังซี่แล้วบัดนี้
เออ เออ
เสามันสิรับน้ำหนักไว้ก็เว้นสองช่องตั้งเสาเทียนึง เพื่อที่บ่ให้กลางมันแอน
อืม เอาเหล็กเอาเหล็กกล่องสามรับเลยตัวนี้ข้างล่าง
เดี๋ยวเล็กตอนสามซึ่ง
โอเคฮะประมาณนี้นะฮะ เจอกันอีพีนี้นะฮะ
เดี๋ยว สาม
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับช่องนาภู ชาแนลครับ